ที่มันหายากๆก็ตกไปกระสอบละ50เกือบ60 บาทอะ
อ๋อโอ้ราคาสูงเลยนะ
สูง
ครับผม
พี่ไปเอามาจนคนแถวบ้านเขาว่าโอ้ ลองกากมันดูสิ พี่ก็ไปลองกากมันก็โอเคใช้ได้
ลองมาหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่ลองมาหมดแล้ว
<laughs> สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเลยว่ากากมันดีที่สุด
ใช่
อ๋อ
ประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะ
ครับผม
เราไปเอาแต่ละที่นี่ก็ใช้เวลานานกว่าจะหมดอ่ะ
ครับผมต้องมาหมักมาอะไรไหมครับหรือว่าไง
ไม่พี่ก็เอามาพี่ก็วางไว้เฉยๆแล้วก็ตักแล้วก็คลุกเอารำมาคลุกให้ก็แค่นั้นแหละ
อ๋อ
แค่นั้นเองไม่มีหัวอาหารเสริมไม่มีอะไรแค่นั้น
ครับ ครับผมแต่ว่าวัวก็สภาพดีมา
ใช่
ครับผมแล้วก็ผสมติดด้วย
ติด
แต่อันนี้เป็นฟางที่เขาเก็บไว้อย่างดีเลยเนาะ
เปียกน้ำหมด ใช่
ครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับว่าฟาง2 ปีแล้วเนี่ยจะสดสะอาดได้ขนาดนี้นะ ผมว่าหนึ่งแหละที่พี่เราเก็บอย่างนี้มีส่วนได้เลยเนาะ
ใช่
มีส่วนช่วยได้เนาะ
ใช่เพราะว่าไก่มันไม่เขี่ยไม่อะไร อันนี้คือที่น้ำมันมาไงมันก็เลยเป็นแบบนี้สภาพเป็นแบบนี้
อืม ครับผมแต่หลักๆแล้วก็คือไม่มีสัตว์ตัวไหนเข้าไปยุ่งได้แต่ผมเชื่อนะปกติไก่มันจะไปเขี่ยฟางในเล้าฟางนะในที่เก็บฟางนะ
ไม่มี ใช่ ไก่กับฟางมันก็
คู่กันเนาะ
ของคู่กัน
ครับผมแต่พอเราเก็บอย่างนี้แล้วมันสามารถที่จะเก็บได้เป็นปี2 ปีเลยเนาะ
<laughs> ได้
อืม
ถ้าเสียก็เสียส่วนน้อยอ่ะถ้าดินเราไม่สูงอ่ะถ้าเราไม่มีอะไรรองอ่ะ
ครับผม ครับผม
มันก็เสีย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมไม่ได้เจอกันมา3 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมตอนนั้นก็เป็นช่วงที่วัวมีราคา
ใช่ ทุกวันนี้ถูกโอ้คนเลี้ยงเนี่ย ร้องไห้เลยแหละ
อืม
วัวตามเคยเท่าไอ้ลูกตัวผู้ตัวนั้นเคยได้ตัวละหมื่นกว่าตกมาอยู่ตัวละ4,000
ครับ
5,000
พูดเป็นเล่นไป
นะจริงๆเนี่ยไอ้ตัวขนาดไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ไอ้ตัวแม่เนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นเลยทุกวันเนี้ย
อืม ไม่ถึงหมื่น
อืม ไม่ถึงหมื่น
อันนี้คือเขามาดูแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่ เขามาดูแล้ว พี่ก็เลยต้องจำใจเลี้ยงต่อไป แล้วก็คือเขาท้องแล้วด้วย
อืม ครับผม
ก็คือก็ต้องทนเลี้ยงต่อไปรอดูราคาเขาจะปล่อยตัวผู้ก็ปล่อยไม่ได้เพราะว่ามันถูกเกินเนาะ
ครับผม ครับ
เราจำเป็นต้องใช้เงินแต่พอมาถูกก็ ไปไม่ไหว
ต้องไปหาทางอื่นแทน
ใช่
อ๋อ
ต้องรับจ้างใช้ หนี้ใช้สินตามธรรมดาแหละเนาะ
ครับผม
ต้องทยอยใช้เขาไปเรื่อย
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวมีราคาก็พอที่จะขายได้
ๆใช่
แต่ว่ามันถูกเกินไป
ถูก
อืม
ถูกมาก
ไม่ใช่ถูกเกินไปนะถูกมากด้วย
ได้ถูกมากด้วย
ก็เลยไม่ได้ขาย
ก็เลยไม่ได้ขายต้องจำใจเลี้ยงต่อไป
ครับผม อันนี้เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่เนี่ย
อันนี้มี ตัวแม่นี่บรามันแล้วก็ตัวผู้สีแดงนั่นก็บรามันอันนั้นเป็นเล่
ครับผม ทำไมถึงเลือกเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับพี่
สายพันธุ์นี้คือพูดง่ายๆคือมันเลี้ยงง่ายนะ
อืม
มันเป็นพูดกันว่ามันเหมือนกับเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่เราเลี้ยงทั่วๆไปเนี่ย
ครับผม อาศัยว่าเลี้ยงง่าย
ใช่เลี้ยงง่ายกินง่ายไม่ค่อยยุ่งยากเรื่องการกินเท่าไหร่
ครับผม คือเขาใช้ชีวิตง่ายๆนะให้กินหญ้ากินฟางก็อยู่ได้
นะ ใช่
ครับผมแล้วได้ซื้ออะไรให้กินบ้างไหมครับพี่
อ๋อเมื่อตอนช่วงหน้าแล้งก็พี่ไปเอากากมันมาให้กิน
กากมัน
กากมันเอามาผสมรำ คือตอน ช่วงหน้าแล้งมันไม่มีหญ้าเนาะ
โอ้ยแรงที่ผ่านมานี่หญ้าแทบหาไม่เจอเลยเจอแต่ฝุ่นครับ
ใช่ คือให้กินแต่ฟางมันวัวมันก็ไม่มีเนื้อ
อ๋อ
มันก็มีแต่กระดูกก็คือได้กากมันมาก็คือคล้ายๆกับว่าอาหารเสริมให้มันอ่ะ
ลงทุนเยอะไหมครับ
ก็คือมี ไม่เยอะนะเพราะว่ากากมันบางช่วงเขาก็ให้ฟรีถ้าล้นลานเขา
อ๋อ
ถ้าไปซื้อก็คือตันละแค่ไม่กี่บาทน่ะ อย่างรถพี่ขนได้ประมาณ2 ตันกว่าก็มากินได้เป็นเดือนอ่ะ
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพง
2 ตันนั้นพี่ได้มาเท่าไหร่ครับ
2 ตัน พี่ได้มา ประมาณเดือนกว่าๆถ้าให้กินทุกวันนะ
ครับผม
แล้วก็รำเราซื้อถุงปุ๋ยหนึ่ง200 200ตีไป200 บาท
เอาสรุปว่า2 เดือนนั้นน่ะเสียค่าอาหารเท่าไหร่
ประมาณอยู่ที่ประมาณ300อ่ะ
เฮ้ย
เต็มที่จริงๆ
ไม่แพงนะ
ไม่แพงเฉพาะนี่อันนี้คือเราไม่ได้รวมค่าน้ำมันนะเฉพาะแต่
ค่าอาหาร
ค่ากากอะกากมันกับ
ครับผม
รำ
ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน300แล้วกินได้2 เดือนเนี่ยไม่ธรรมดานะ
จริง
ถูกมากๆ
ถูกแต่ก่อนพี่ก็ไม่เคยให้กินพอดีมีคนเขาบอกต่อก็อ่ะลองไปเอามาให้ดู เอามาเขาก็กินตอนแรกเขาก็กินนิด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 พอผสมรำผสมอะไรก็เขาก็กินปกติแล้วก็มีน้ำมีนวลขึ้น
สภาพดีขึ้นอ๋อ
ใช่ เพราะหน้าแล้งเขาจะผอมไงมันไม่มีหญ้ากินเนาะ
ครับผม ก็แสดงว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยก็ไม่ผิดเนาะ
ไม่ผิด
มันก็ไม่ได้เยอะเนาะ
ไม่เยอะ ดีกว่าเราถ้าเทียบกับหัวอาหาร กากมันถูกกว่า
เมื่อเทียบกับข้าวโพดสับ
ใช่ข้าวโพดสับ พี่เคยเอามาลองให้กิน
ครับ
กินเหมือนกันแต่ว่าไม่มีน้ำมีนวลเท่ากับกากมัน
อืม ครับผมอ๋อ
แล้วลงทุนเยอะด้วย
ครับผม
กากข้าวโพดตก อย่างช่วงหน้าที่มันหายากๆก็ตกไปกระสอบละ50เกือบ60 บาทอ่ะ
อ๋อโอ้ราคาสูงเลยนะ
สูง
ครับผม
พี่ไปเอามาจนคนแถวบ้านเขาว่าอู้ ลองกากมันดูสิ พี่ก็ไปลองกากมันก็โอเคใช้ได้
ลองมาหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่ลองมาหมดแล้ว
<chuckles> สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเลยว่ากากมันดีที่สุด
ใช่
อ๋อ
ประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะ
ครับผม
เราไปเอาแต่ละทีนี่ก็ใช้เวลานานกว่าจะหมดอ่ะ
ครับผมต้องมาหมักมาอะไรไหมครับหรือว่าไง
ไม่พี่ก็เอามาพี่ก็วางไว้เฉยๆแล้วก็ตักแล้วก็คลุกเอารำมาคลุกให้ก็แค่นั้นแหละ
อ๋อ
แค่นั้นเองไม่มีหัวอาหารเสริมไม่มีอะไรแค่นั้น
ครับครับผมแต่ว่าวัวก็สภาพดีมา
ใช่
ครับผมแล้วก็ผสมติดด้วย
ติด
อืม
ตอนนี้เขาเข้า4 เดือนแล้ว
อันนี้ผสมธรรมชาติหรือว่ายังไงครับ
ผสมเชื้อใส่เชื้อเพราะว่าตัวผู้คือช่วงที่เขาหาน่ะตัวผู้มันจะผอม ผสมติดยาก
อ๋อ ครับผม
เชื้อเขาจะอ่อน
อืม
ก็เลยต้องใช้ผสมเชื้อเอา
ครับผมเห็นตัวนี้ยืนขึ้นรู้สึกว่ามันมีอนาคตเลยนะตัวนี้นะ <laughs> ใช้ได้เลยนะพี่นะ
อันนี้คือผอมไปหน่อยยังไม่ได้ถ่ายพยาธิให้เขา
อ๋อ ปกติถ่ายพยาธิด้วย
ใช่จะถ่ายพยาธิ
กี่วันครั้งหรือว่ายังไงครับนี่
ไม่ก็ มัน แล้วแต่รอบของมันอ่ะบางทีก็พี่ถ่ายครั้งหนึ่งก็ประมาณ5-6 เดือนหรือไม่ก็อาจจะเป็นปีถ้าเขามีน้ำมีนวลก็จะไม่ถ่าย
อ๋อ
ถ้าเขายังผอมอยู่ก็อาจจะฉีดบำรุง
ครับผม
แล้วก็ถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ครับผม แสดงว่าไม่ได้ลงทุนมากไปให้ดูสภาพวัวด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ครับผม
ดูสภาพวัวแล้วก็สภาพ ราคาวัว คือตีราคาประมาณราคากันอะ ตี คือเราพยายามที่จะลดต้นทุน แต่คือให้วัวเราอะมีสุขภาพที่ดีมีน้ำมีนวลขึ้น
อืม โจทย์นี้ดีมากเลยครับ
ใช่
ตอนนี้ผมว่าพี่ทำได้นะถูกต้องไหมครับ แล้วไม่คิดว่าจะเอาไปซื้อวัวผอมๆมาขุนเหมือนที่เราทำหรอครับมีความคิดไหมครับหรือว่าไง
ตอนนี้คือบริเวณเราอะมันแคบ ไออยากได้ก็อยากได้มานะแต่บริเวณเรามันแคบเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะ
เท่าที่เรามีเนาะ
ใช่เท่าที่เรามีกำลังพอไปได้
ครับผม อืม คือผมมองเนาะถ้าเกิดว่ามันลงทุนค่าอาหารแค่300-400ค่าน้ำมันอาตีไป1,100เนาะ เดือนละ500แล้วเราซื้อวัว โครงๆมาแล้วก็อัดหัวอาหารแล้วไปขายผมว่าน่าจะได้นะ
แต่ช่วงที่ผ่านมาคือมันถูกมากอะ จะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้
ขนาดเราจะขายของเราก็ยังขายไม่ได้นะอ๋อ
ใช่ คือมัน
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มอ่ะ ทั้งค่าอาหารทั้งอะไรคือมันไม่คุ้มอ่ะที่จะปล่อยไปอ่ะ
ครับผม ตัวนี้เลยใช่ไหมครับนี่
ใช่
เท่าไหร่นะครับ
ขวบกว่าสองเข้า2 ขวบเขาตีราคาให้อยู่ที่4,000เอง
ตัวนี้นะ
ใช่ ตามปกติน่ะ ถ้าขวบ2 ขวบนี่คือแต่ก่อนก็ได้แล้วราคาหมื่น
เอาตอนนี้ไม่ปกติแล้วกันนะ
ไม่ปกติแล้ว 3-4 พัน
เท่าไหร่อ่ะ คิดว่าเท่าไหร่อ่ะถ้าเป็นไปได้นะ จาก10,000นะ
ถ้าสูงสุดพี่ตีให้6,000
6,000นะ
ใช่
ถ้ามีคนซื้อขายไหม6,000
ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายแล้ว
ไม่ขาย
ครับผมน่าจะเก็บไว้เลยเหรอเนาะ
ใช่
ครับผมแต่ผมชอบคอกวัวที่นี่นะผู้ชมครับทำไมพี่ต้องเอาพลาสติกคลุมแบบนี้ครับ
อันนี้คือ มันเป็นไม้เนาะ
ครับผม
มันจะผุเวลามันโดนขี้โดนอะไรมันก็ผุง่ายไง
อ๋อ
เอาพลาสติกคลุมมันก็ทนหน่อยนึง
ครับผมยืดอายุการใช้งาน
ยืดอายุการใช้งานใช่
อ๋อ ครับผมส่วนที่เป็นเสาก็ไม่ได้คลุมเนาะเป็นปูนก็ไม่ได้คลุม
จ้ะไอ้ที่เป็นปูนก็ไม่ได้คลุมจะคลุมเฉพาะตรงที่เป็นไม้
ครับผมพี่ครับคิดว่าจะเลิกเลี้ยงบ้างไหมครับมีความคิดไหม
โอ้ย คงจะเลิกยากอ่ะเพราะว่าเราเคยเลี้ยงมาแล้วไง มันผูกพันไปแล้ว
อืม
ถึงจะถูกถึงจะแพงยังไงก็คือต้องเลี้ยงอ่ะ มันผูกพันไปแล้วมัน ถึงเราจะขายแต่อย่างน้อยก็คือต้องมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ให้เราได้ดูได้เลี้ยงต่อไป
ครับผม
คือเราอยู่ไม่ได้ทำอะไรเนาะเราก็เลี้ยงวัวไปพลางๆก่อนเลย
ครับผม อืม
เพื่อได้ช่วยจุนเจือครอบครัวนะ
มันพอได้ไหมผมถามจริงว่ามันจะขาดทุนไหมเลี้ยงวัวนี่
ไม่ถ้าพูดถึงว่ากำไรมันก็หายากนะเพราะว่าเราลงทุนเยอะ
พูดถึงกำไรกำไรมันอาจจะน้อยแต่พูดถึงว่าคือความ
ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ
มันเป็นความสุขไปแล้วอ่ะ มันคือมันผูกพันอ่ะพูดง่ายๆมันผูกพันไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ครับผม มีความสุขที่ได้เลี้ยงไปแล้วเนาะโจทย์อยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ อืม
ครับผมแล้วไอ้ผ้าตัวนี้มันช่วยได้จริงๆไหม
มันก็ถูๆไถๆได้บ้างเปิดไฟช่วยมั่ง
ครับผม
จุดไฟช่วยมั่ง
อ๋อคือบางคนเขาบอกว่าไฟนี่คือไฟเรียกยุงนะไม่ใช่ไฟไล่ยุงนะ
ไม่แต่ของพี่ก็นอนอยู่ใต้นี้ไม่เห็น
<laughs> มี
ไม่ค่อยเป็นอะไรนะ
อ๋อ ก็แสดงว่าพอช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ
ใช่
ระดับหนึ่งคือเราตอนเย็นเราก็เอาควันช่วยอีกระดับหนึ่ง
ผู้ชมครับหา ยากแล้วนะครับฟางสวยๆแบบนี้นะและที่สำคัญพี่เขาเอามุ้งรอบเลยนะ <laughs> ผู้ชมครับแทนที่จะคลุมกันยุงให้วัวมาคลุมให้ฟางอันนี้ฟางปีไหนครับพี่นี่
ฟาง
ปี66
ปี66น่าจะ2 ปีแล้วนะพ่อเนาะ
โอ้โห
2 ปีแล้วอ่ะ
สวยขนาดนี้เลยนะ
ใช่
หายากมากเลยนะครับเนี่ย
หายาก
จริงๆฟางปีต่อปีก็พอนะ
พอแต่พูดถึงว่าปีที่แล้วบ้านเราไม่ค่อยได้ไงน้ำมันท่วมใหม่ตอนก่อนเกี่ยวข้าว
อ๋อ ครับผม
พอเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บยังไม่เสร็จดีด้วยซ้ำฝนมาแล้วก็ฟางก็หล่น
ครับผม แต่อันนี้เป็นฟางที่เขาเก็บไว้อย่างดีเลยเนาะ
เปียกน้ำหมด ใช่
ครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับว่าฟาง2 ปีแล้วเนี่ยจะสดสะอาดได้ขนาดนี้นะ ผมว่าหนึ่งแหละที่พี่เราเก็บงี้มีส่วนได้เลยเนาะ
ใช่
มีส่วนช่วยได้เนาะ
ใช่เพราะว่าไก่มันไม่เขี่ยไม่อะไร อันนี้คือที่น้ำมันมาไงมันก็เลยเป็นแบบนี้สภาพเป็นแบบนี้
อืม ครับผมแต่หลักๆแล้วก็คือไม่มีสัตว์ตัวไหนเข้าไปยุ่งได้แต่ผมเชื่อนะปกติไก่มันจะไปเขี่ยฟางในเล้าฟางนะในที่เก็บฟางนะ
ไม่มี ใช่ ไก่กับฟางมันก็
คู่กันเนาะ
ของคู่กัน
ครับผมแต่พอเราเก็บอย่างนี้แล้วมันสามารถที่จะเก็บได้เป็นปี2 ปีเลยเนาะ
<laughs> ได้ ถ้าเสียก็เสียส่วนน้อยอ่ะถ้าดินเราไม่สูงอ่ะถ้าเราไม่มีอะไรรองอ่ะ
ครับผม ครับผม
มันก็เสียส่วนข้างล่าง
ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ
ใช่
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆแล้วกันนะครับเนาะแม้กระทั่งเสาของคอกวัวนะครับก็ยังทำได้ดีมากเลยนะไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ ภูมิใจไหมครับที่ได้เลี้ยงวัวเนี่ย
พูดถึงว่าความภูมิใจตอนแรกคือไม่อยากเลี้ยงเลยมัน เป็นภาระมันต้องเกี่ยวหญ้าโดนแดดมันหนักมันอะไรแต่พอได้เลี้ยงไปก็คือเป็นความสุขของเราแล้ว
อืม
เราก็เลี้ยงต่อไปทำต่อไป
ครับผม
จนเราจะไปไม่ไหวนั่นแหละถึงได้หยุด
อ๋อ ครับผมคอยว่ากันเนาะ
ครับ
ตอนนี้น่าจะหาความสุขเจอแล้วเนาะ
ใช่
ครับผม